สวัสดีเจ้า มาปะกั๋นแหมแล้วนะเจ้าเนาะ วันนี้วันตี้ 6 กุมภาพันธ์ 2564 นะเจ้า นายสุชาติ ชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เปิดเผยความคืบหน้าโครงการต๋ามมาตรา 33 เรารักกั๋นนะเจ้า วันลงทะเบียนตรวจสอบสิทธิ์ยืนยันตั๋วต๋น รับเงินจาใดนะเจ้าเนาะ โดยมีเงื่อนไขผู้รับสิทธิ์ต้องมีสัญชาติไทย เป๋นผู้ประกันตนต๋ามมาตรา 33 บ่เป๋นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และบ่มีเงินฝากในสถาบันการเงินรวมกั๋นเกิน 500,000 บาทนะเจ้า โดยก๋านรับสิทธิ์นะเจ้า ซึ่งจะเสนอวันตี้ 15 นี่นะเจ้า กุมภาพันธ์ 2564 เสนอตี้ประชุมคณะรัฐมนตรีนะเจ้า วันตี้ 21 กุมภาพันธ์ ถึง 7 มีนาคม 2564 ลงทะเบียนและตรวจสอบสิทธิ์ www มาตรา 33 เรารักกัน .com นะเจ้า วันตี้ 8 ถึง 14 มีนา 2564 ธนาคารทำก๋านตรวจสอบข้อมูล รวมทั้งประมวลผลคัดกรองนะเจ้า วันตี้ 15 ถึง 21 มีนาคม 2564 กดใช้งานและกดยืนยันตั๋วต๋นผ่านแอปเป๋าตังนะเจ้า วันตี้ 22 กับวันตี้ 29 มีนาคม 2564 และวันตี้ 5 กับวันตี้ 12 เมษายน 2564 ได้รับวงเงินเข้าเป๋าตังสัปดาห์ละ 1,000 บาทนะเจ้า วันตี้ 22 มีนา 2564 เริ่มใช้ซื้อสินค้าและบริการกับร้านค้าภายใต้โครงการเราชนะนะเจ้า วันตี้ 31 พฤษภาคม 2564 สิ้นสุดก๋านใจ๊จ่ายนะเจ้า ซึ่งนายสุชาติ ชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้แจ้งข่าวคืบหน้าไว้นะเจ้า แต่จาใดก็ต้องรอตี้ประชุมคณะรัฐมนตรีวันตี้ 15 กุมภาพันธ์ 2564 นี่แหมกำนึ่งนะเจ้า จาใดถ้าหากมีข่าวดีอย่างใดก็จะมาแจ้งหื้อท่านได้ทราบอีกครั้งนึ่งนะเจ้าเนาะ บ่ดีลืมกดติดต๋ามนะเจ้า กดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋ามข่าวๆ หื้อคนอื่นได้รับฟังข้อมูลข่าวสารตรงนี้ตวยนะเจ้าเน่อ ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า